เรื่องจีวนาคาตอนที่หกตอนสูญเสียเขียนบทโดยฮัทุนามณีวงศี่สายลมพัดเบาๆของฤดูฝนได้พัดเอากินหอมของดอกไม้ปา่าทรงกินหอมไปทั่วเขตภูมมรกตนางมรกตเทวีมีความสุขในอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นของเท้าโสม คือดังแมงเพิิงที่มีความสุขเวลาที่ได้ดมดอมเกสรดอกไม้นางมรกตเทวีจับเอาแพนไม่ดูบางๆเป็นซีเจจับออกมาจากภาคุมที่นางนำขึ้นมาจากเมืองบาดาลยืนให้เท่าโสมเบึงลักษณะคล้ายคือกับไม่เป็นอัดในแพนไม่ดูซีเจนั้น มีฮูปเต็มพญานาคกำลังเกี่ยวอ้อมกับมนุษย์สายคนหนึ่งภาพในฮูปนั้นหมายถึงเท้าโสมกับนางมรกตเทวีนางมรกตเทวีเก่าโสมมูปภาพนี้ค่อยเป็นคนแต้มกับมือค่อยเองฮูภาพนี้ค่อยเต้มเพื่อจะเปลี่ยนสัญ,ญลักษณ์แห่งความหักของเฮาค่อยมอบให้เจ้าเก็บไว้เบิง่งเท้าโสมกก่า งามหลายมันวิเศษและมาสจั่์หลายมรกตเทวีเจ้าอดทนท่าคอยเดออีกเจ็ดมือกระซิเข้าพันศาแล้วคอยสิบวดตอบแทนบุญคุณบิดามารดาหนึ่งพันษาหลังจากคอยบวดตอบแทนบุญคุณบิดามารดาแล้วคอยกับบ่มีอย่างตรงห่วงอีกคอยสิลงไปอยู่เมืองบาดาลกับเจ้า ซียูกับเจ้าตลอดไปเฮาซียูนำกันสองคนคอยซียูเคียงข้างเจ้าจนกว่าลมหายใจสุดท้ายของคอยบบมีไผ่ที่จะเฮ็ดให้คอยเปลี่ยนใจและแย่คอยออกจากเจ้าใดนางมรกตเทวีเก่าคอยเสื้อเจ้าและคอยสิทาเจ้าตโตให้โดนซ้ำใดกอตามคอยก็ขอสัญญากับป่ามรกตอันศักดิ์สิทธิแห่งนี้ว่า ค่อยขอมอบดวงใจพันปีนี้ให้กับเจ้าเพียงเตหูเดียวโสมค่อยสิหักเจ้าเพียงเตหูเดียวต่อให้ฟ้าสิล้มดินสลายค่อยขอสัญญาว่าค่อยสิฮักเจ้าและสิท่าเจ้าอยู่ภูมรกฏแห่งนี้บนที่เฮาพบกันมือทอําำิฐเท้าโสมก้มหัวลงจูบหน้าผากของนางมรกฏเทีวีแทนคำขอบใจ เท้าสมาวมเก่าตามประเพณีของมนุษย์แล้วผู้ชายที่มีเมียแล้วจะต้องบวชผู้ที่ตำผ้าจีวรต้องแมนผู้เป็นเมียค่อยก็มีแต่เจ้าเป็นเมียฉะนั้นผู้ตาผ้าจีวอนให้คอยหมในมือนั้นก็ต้องแมนเจ้ามรกตเทวีเกา่าเพื่อตอบแทนความหักของเจ้าที่มีให้คอย คอยจะไสดินใหม่ทองคําแท้จากเมืองบาดาลมาตำ้าจีวรให้เจ้าหมมันเป็นใหม่ที่ศักดิ์สิทธิ์และทรงคุณค่าของเราพญานาคทั้งปวงค่อยจะตำ้าจีวรให้เจ้าหมในมือบวชเท้าสวมยอมมนบขึ้นเพียงหัวแล้วกาวว่าห่อยขอสาบานต่อปามรกตศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ข้าน้อยบักโสมสีบอหโฮมาจีวรของนางใด่ตำทั้งนั้นนอกจากผ้าจีวรของนางมรกตเทวีตำเพียงผู้เดียวข้าน้อยโอปาถนาเพียงจีวรของคนที่ข้าน้อยหักเท่านั้นถ้าหากข้าน้อยบอริหมผ้าจีวรของคนที่ข้าน้อยหักตำผืนนี้ข้าน้อยกะสีบอขอบวชตลอดการนางมรกตเทวีเหลียวเบืองหน้าของเท้าสมแล้วยิ้ม พร้อมกับน้ำตาแห่งความซาบซึ้งที่ไหลลงมาอาบส่งพวมแก้มแสดงถึงตื้นตันในความหักของเท้าสูมที่มีตัวนางนางมรกตเทวีเนลมิตกีตำหฮกทองคำไว้เทิงหินผาบนที่นางกับเท้าสูมนัดพบกันทุกมือนางมรกตเทวีลกาวเมื่ออื่นค่อยสีเอาดินใหม่ทองคำจากเมืองบาดาลขึ้นมาตำพาถ้าเจ้าอยู่แต่เซาเดอ เจ้ามาเจ้าสีเห็นว่าไหมทองคำจากมอนไครพญานาคนั้นมันงดงามเพียงใดเอาละเจ้ากับสาแตเวันมันสิไกลตกแล้วบึดหนึ่งมันสีมืดเจ้าสียางกับลำบากเท้าสมเกาเมื่อนี้เป็นอย่างกระโบโห้คอยหูซึกว่าคอยบอยากกลับเลยคอยขออยู่ต่ออีกจากหน่อยหนึ่งก่อนได้บอทางเว้าทางอ้อนนางมรกตเทวี บึงแล้วคือกระต่ายน้อยอ่อนกลิ่นนมแม่คอยหูดซึกว่าขันคอยยางกลับลงเืินไปเธอนี้คือกับว่ายังอีกดนคอยจังสิได้กลับมาที่นี่อีกนางมรกตเทวีตกใจและกล่าวว่ายาว้ามันบอดีมันบอดีเว้ามันสิเปลี่ยนลางหายเจ้าต้องมาหาคอยทุกมือจนฮอดมือเจ้าสิบวชเจ้าต้องมาเป่าใบไม้ให้คอยฟัง ในเวลาที่คอยตำหูกได้ยินบอเจ้าต้องกลับมากลับมาเอาผ้าจีวรที่เมียผู้นี้เป็นคนตำให้เอาไปห้มในมือเจ้าบวชมือเขาพรรษาเท้าโสมเกา่าโดยเมียคอยสัญญาคอยสิกลับมาคอยสิกลับมาเอาผ้าจีวรที่เมียของคอยเป็นผู้ตำไปห้มบวชในมือเขาพรรษานางมรกตเทวีเกา่า เจ้ากับสาไกลมืดแล้วเมื่ออื่นค่อยสิมาแต่เศร้ามาท่าเจ้าอยู่ที่นี่เดอ้อเท้าโสมเกา่าโดยเมื่ออื่นค่อยสิขึ้นมาแต่เศร้าคือกันหลังจากสร้างลากันทั้งสองโกแยกทางกันกับทินที่อยู่อาศัยของตนเท้าโสมยางลงมาโหดตีนพูก็พบกับครูบาองค์หนึง่งนั่งสมาธิอยู่กองต้นไม้เกศนาต้นใหญ่ เท้าโสมเกา่นานมัสการเดอร์หลวงพอ่อเป็นจังใดมาจังใดคือมาบินพระบาทอยู่ที่นี้ครูบานั่งสมาธิรับตามิดโบโอตอบคำถามของเท้าโสมเตย่ังใดเท้าโสมสังลาครูบาเท้าโสมลุกขึ้นหันหลังกำลังสิกับครูบาเพิ่นท้วงขึ้นครูบาเก่า,กาพ่อออกเอ้ยระวังตัวเดอร์เจ้ากำลังมีเคาะ เ้าโสมหันหลังกลับมากว่าเห็นครูบาผู้นั้นแล้วครูบาผู้นั้นได้หายตัวไปอย่างไว,ว้ว่าเท้าโสมได้ย่างกลับมาฮอดเฮือน,นผู้เป็นพ่อเกา่ากลับมาละว่าโสมไปไปไปอาบน้ำอาบทาแล้วมากินเขาเมื้อนี้นางแก้วซีมากินเขาน้ำนางแก้วเก่าสบายดีไอโสมบ่เห็นดนเจ้ากันยังงามยังเจ้าสู้คือเก่าเนาะ เฝ้าไปอาบน้ำไว้มื่อนี้น้องเฮ็ดมกป่าน้อยของอายมักมาตอนผู้เป็นแม่เกาแม่กระต้มน้ำข้าวเจ้าที่เจ้ามักเอาไว้ให้ดืม่มเพื่อบำรุงลูกแน่เห็นลูกจอยลงหลายช่วงนี้นะเท้าโสมเกาแป้กเท้พากันเป็นอย่างนี้ดึกป่านนี้ยังโบาพากันนอนมาท่าค่อยเฮ็ดหยังผู้เป็นแม่เกาไปไปอาบน้ำซาลูก แล้วมากินเขาดุนละได้ทีโบได้กินเขาแบบครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้เท้าสูงไปอาบน้ำเปลี่ยนเครื่องแล้วออกจากห้องมากับโบเห็นผู้ใดนอกจากนางแก้วนั่งอยู่พาเขาผู้เดียวเท้าสูงเกาโพกับแม่ไปใส่นางแก้วเกาลงไปเบิงควายควายมันห้องเมื่อกี้สองสามเธอเพื่นอนโบสบายใจย่านมีคนมาลัก บึดหนึ่งกระซิกลับมาแล้วเพื่อนบอกกินท่าเพื่อนลดเท้าโสมบอถามโตนั่งกินเขาแล้วก็ได้หลงดื่มน้ำที่ต้มจังเม็ดข้าวเจ้าที่พ่อของเท้าโสมหากโกฝนหักไม้วิเศษหักไมมหาสเน่ใส่ลงไปในเมื่อกี้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของผู้เป็นพอ่อเท้าโสมกับนางแก้วได้เสียกันย่อนลิ์ของหักไมวิเศษมหาสเนนั้น ตื่นเศร้ามานางแก้วก็ได้ประกาศให้คนในหมู่บ้านได้หูว้ว่าตัวเองเป็นเมียของเท่าโสมแล้วส่วนเท้าโสมหู้ดีว่าเมียนอย่างเกิดขึ้นกับตัวเองหู้ดีว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้นมันเป็นเพราะหากไม้อย่าวิเศษนั้นเพราะหากไม้สนิดนี้พอกับตัวเองเป็นคนค้นพบในป่าแห่งหนึ่งไก่จากหมู่บ้าน เท้าสมปฏิเสธที่จะแต่งดองกับนางแก้วเท้าสมเกาจังใดค่อยโกโบโตแต่งดองกับนางแก้วค่อยมีเมียแล้วหัวใจของค่อยมีแต่นางผู้เดียวโบมีเหลือสีแบงให้ไผ่แล้วผู้เป็นพ่อกาวพ่อฮู้พ่อเข้าใจตอนนี้ลูกกำลังต้องมนต์เสน่ห์ของนางพญานาคอย,อยู่ห้ามจังใดโกโบฟัง พญานาคมีฤทธิ์มีเดชสามารถแปลงกายเป็นยังกระไดภาพที่ลูกเห็นนะมันแมนภาพหลวงตาลูกต้องตั้งใจมีสติแลบฟังคำวมาของพอ่อเท้าโสมเกา่า่อให้นางซิเป็นยังกรยาลูกกระซีหฮักนางสีหฮักนางเพียงผู้เดียวและจะฮักตลอดไปผู้เป็นพ่อกาแล้วนางแก้วเดหน้าตาของพ่อแม่เด หน้าตาของนางแก้วดีพอแมนางแก้วสิเอาไปไว้ใส่ไทยบ้านไทยเมืองฮู้กันมดว่าสูเป็นอย่างกันบอีตนอีพอ่ออีแม่ได้บอถ้าลูกเฮ็ดแบบนี้ไทยบ้านไทยเมืองสิเบึงแล้วตีราคาพอแมว่าจังใดเท้าสูมน้ำตาซึมออกจากตาทั้งสองข้างพร้พอมทางอ้อนวอนผู้เป็นพอ่อเท้าสูมเกาแล้วพอดี พอโบอีบออตอนลูกหวาลูกจะต้องอยู่กับคนที่ลูกบริฮักไปตลอดชีวิตเต่ผู้เป็นพ่อก็บไ้สุนใจต่อคำอ้อนวอนของลูกสายเตอยังใดเลยคิดแต่ว่าลูกถือต้องมนต์เสน่หของพญานาคผู้เป็นพ่อกาวตนนี้พอ่อฮู้ว่าเจ้ากำลังถือมนต์เสน่หของพญานาคอยู่พอ่อจชสวยเจ้าเอง พอได้ไปปรึกษากับหมอเทวดาที่มาจำศิลอยู่กองกกโพหลังโมบ้านแล้วหลังจากพอเว้าสุดเท้าโสมกออ็โบสนใจต่อคำว้าของผู้เป็นพอเท้าโสมได้กระโดดลงเฮือนไปพ่อของเท้าโสมก็เอินห้องใส่คนอยู่บ้านใกล้เฮือนเคียงมา่วยกันจับเอาเท้าโสมไว้มัดด้วยเสื้อหลายเส้นและลามโซ่ที่ขาเฮ็ดด้วยทองแดง แล้วเอาไปขังไว้ในห้องตามคำแนะนำของหมอเทวดาเท้าโสมห้องขอความเห็นจากผู้เป็นพอพอปล่อยคอยพอปล่อยคอยเมียลูกขึ้นมาท่าแล้วลูกสิไปหาเมียลูกพอสิเอาเสื้อมามัดลูกเป็นห้อยเส้นพันเส้นมันก็มัดแต่กายของลูกไว้เท่านั้นเสื้อพวกนี้โบสามารถมัดหัวใจของลูกให้ยุดหักนางได้ดอก ตั้งเต่มือที่ทึกกักขังเท้าสวมก็มีเตห้องมีเต้ไห้บอยอมกินเขาบอยอมกินน้ำส่วนนางมรกตเทวีก็ขึ้นมาตำหกูกท่าเท้าสมเถิงภูมลกตทุกมือตั้งแต่เสาฮอดคําเฮ็ดแบบนี้อยู่ทุกมือจนเวลาผ่านไปเจ็ดมือจนหอดมือเข้าพันษาก็ยังบอเห็นหอดเงาของเท้าสมเลย นางมรกตเทวีหูซึกใจโคโบอดีคิดฮอดแต่ลางหายที่ลาวครอบมือนั้นกําลังสีเกิดเป็นความจริงเลยสั่งให้นางจำปีและนางจำป่าไปน้ำสืบเรื่องในหมู่บ้านได้ข่าวได้ความแล้วนางจำปีกับจำป่าก็เฝ้าเลนมารายงานนางมรกตเทวีนางมรกตเทวีเกาเป็นจังดได้เรื่องมาว่าจังดาเดลรายงานมา จำปีจำปาา่าเก่าคือข้าน้อยไปเลาะถามพวกชาวบ้านมาหมดแล้วไพก็ยังยืนว่ามนุษย์น้อยหูปงามที่ซื้อว่าเท้าโสมเท้ากำลังสีแ่งดองมีเมียแล้วไทยบ้านไทยเมืองรับรู้มดว่าทั้งสองได้เสียกันแล้วและพวกเขาทั้งสองก็กำลังสิแ่งดวงกันในมืออื่นนางมรกตทีวีได้ยินแนวนั้นก็เว้าอย่างบอก นอกจากไซน้ำตาอธิบายแทนความเจ็บปวดที่มีอยู่ในใจของนางนางมรกตเทวีทั้งให้ทั้งตำหูกตอในมือเข้าพรรษาเสียงตำหูกกับเสียงให้ของนางมรกตเทวีดังแห้งขึ้นเรื่อยๆมันดังไปทั่วปัตตภีชสาบ้านพากันเตกตื่นยานกลัวโบมีไผ่กาออกจากเหงือนไปใส่บาดยาติน้ำ เพราะคนในหมู่บ้านต่างโกงห้ดีวา่าเสียงนี้มันมาจากภูมรลกฏซึ่งมันเปรวา่านี่แมนลางหายน้ำตาและเสียงให้อันทรงพลังของนางมรกฏเทวีก็เกิดเป็นห้าฝนใหญ่ตกแหงขึ้นเรื่อยๆจนเกิดเป็นน้ำท่วมบ้านท่วมเมืองเฮ็ดให้ผู้คนชาวบ้านสัตว์สาวาสิงพากันจมน้ำตายจนหมดหมู่บ้าน จำปีและจำป่าอ้อนวอนนางมรกตทีวีให้หยุดให้เพราะการฆ่าคนมันเป็นบาปใ,ใหญ่มหาศาลนางจำปีกก่าเซาเทาะเจ้าเมย์หยุดให้ซะเจ้าเมย์กำลังเฮ็ดบาปอันใหญ่หลวงอยู่เฮ็ดให้มนุษย์จมน้ำตายจำนวนหลวงหลายถ้าหากเจ้าเม,มย์วยอมหยุดเท้าสัตานาคราชต้องบล่อยเจ้าเมย์ไว้แน่นอนเท้าสัตานาคราชเมนปูของนางมรกตทวี เป็นพญานาคเก้าเสียนนางจำปากเกายุดเถาะเจ้าแม่ยุดเถาะยาไปเสียน้ำตาให้กับมนุษย์ที่ตัดกิเลสตัณหาบ่าได้เลยน้ำตาของเจ้าแม่กำลังสสร้างบาปให้เจ้าแม่เศร้าเถาะเจ้าแม่วนทีมนุษย์และสัตว์วาสิ่งในโลกนี้สิพากันตายไปหลายกว่านี้ด้วยแห่งความเครียดแค้นและแห่งของความเจ็บปวด ที่เฮ็ดให้นางมรกตเทวีโบยยอมฟังคำอ้อนวอนของนางจำปีและนางจำป่าแต่อย่างใดแหงห้ามแหงงขกะแหงไห้และแหงตำหูกแหงกว่าเกา่าจนในที่สุดก็มีครูบ่ามาปรากตวอยู่ตัวหน้านางมรกตเทวีครูบ่าเกา่าแม่ออกเอ้ยพ่อขอบินพระบาทเอาชีวิตเศวบ้านและสัตาวา์สิงตาดำๆพวกนี้ทั้งหมด หากซิเกิดหดยังยากเฮ็ดยังที่เฮ็ดให้แม่ออกสบายจิตสบายใจขอให้แม่ออกมาเฮ็ดมากระทำกับพอพอยอมรับทั้งหมดนางมรกตเทวีหยุดตำหูกและหันหน้าขึ้นเบิ่งทีมาของเสียงหยุดไปได้คราวหนึ่งครูบาเวา้าโตพอขอเวลาจักน้อยหนึ่งเดอ้อเกี่ยวกับเรื่องของแม่ออกผ้าจีวอนมันแมนซักซิ์ ถ้าแม่อ,อกจะตำก็ต้องตำด้วยใจศรัทธาบริสุทธิ์ตำจากใจแท้จากความเมตตาอล้ออารีผ้าจีวรต้องบบเปือนน้ำตาที่มันแสดงถึงความทุกข์ผู้โฮมบวชจังสีได้พระพุทธคุณสูงได้จับสายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์แม่ออกกำลังตำผ้าจีวรให้คนหักของแม่ออกอยู่แมนโบแม่ออกอย่าเฝ้าตำคอยน้อยใจเด้อ พาจีวรนนี้เป็นของเพิ่นจังใดเพิ่นก็ต้องกลับมาโ่มพาจีวรผืนนี้บวชเพราะเพิ่นได้สัญญากับเมออกไว้แล้วเพียงแต่ว่ามันอาจสีโบเมนซัดนี้หรือเวลานี้้าจีวรผืนนี้สินำพาเพิ่นกลับมาหาเมออกอีกเถื่อนึงเมออกอดทนท่าเดอ้อเมื่อหอดเวลาที่สวรรค์ลิขิตแล้วก็คือดังที่เพิ่นบอกกับเมออกฮัลละ พื้นสิบบวดท้าบอไดไอโฮมพาจีวอนผืนนี้จงเสื้อในหักเสื้อในสัญญาที่เม่ออกและซ้ายผู้นั้นมีให้ต่อกันพอเสื้อมันในตัวเม่ออกเดอ้อว้าสุดคู่บ่าก็หายตัวไปอย่างอัศจรรย์นางมลกฏเทวีเสื้อฟังคำว้าของครูบา่ายุดตำโูกยุดให้ นอนสลบใส่ผ้าจีวรเปื้อนน้ำตาที่ยังคาอยู่ในหูคำอย่างน่าสงสารเวทนาที่สุดติดตามเรื่องจีวอนนาคาต่อต่อไปได้ที่ช่องยูนิชแนลโดยการกดปุ่มติดตามและกดปุ่มสันกระดิ่งไว้ขอขอบใจ